Aloha ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเพลงปากว่างค่ะของไอซ์ ศรัณยูตัวว่างแหมน้องปังกับน้องต้าจาก Hormones The Series ภาคสองเนี่ยนะคะเอามาเล่นซะจนโด่งดังกระฉ่อนอีกรอบหนึ่งเราจึงต้องมาเล่นเพลงนี้กันค่ะซึ่งคอร์ดที่อยู่ในเพลงนี้ขอบอกเลยว่าง่ายมากเพราะมีเพียงแค่สี่คอร์ดเล่นได้ตลอดทั้งเพลงเลยนะคะแต่ก่อนจะไปเล่นเราจะต้องทำยังไงก่อน ถูกต้องค่ะตั้งสาย ukulele ของเราซะก่อนนะคะหยิบเครื่องตั้งสายขึ้นมาหนีบไว้แบบนี้จากนั้นตั้งเลยค่ะตามปกตินะคะสายที่อยู่ล่างสุดสายที่หนึ่งโน้ตตัว A ค่ะสายที่สอง โน้ตตัว E ค่ะสายที่สาม โน้ตตัว C ค่ะและสายบนสุดสายที่สี่ โน้ตตัว G นั่นเองค่ะเมื่อตั้งได้เรียบร้อยปุ๊บปิดเครื่องตั้งสายจากนั้นเราจะมาเล่นกันไปทีละคอร์ดเลยค่ะเริ่มต้นจากคอร์ดที่หนึ่งนั่นก็คือคอร์ด D นั่นเองนะคะจับคอร์ด D ไว้แบบนี้ ช่องที่สองนะคะสามสายบน D ทุกสายเลยแบบนี้นะคะ ต่อมาคอร์ดที่สองคอร์ด F sharp minor ค่ะแบบนี้ชี้อยู่นี่กลางอยู่นี่และนางอยู่นี่ อย่าโดนนิ้วอื่นนะจ๊ะอย่าโดนสายอื่นด้วยทำนิ้วโค้งๆไว้แบบนี้โอเคต่อมาคอร์ดที่สามค่ะคอร์ด G นั่นเอง และคอร์ดที่สี่คอร์ดสุดท้ายก็คือคอร์ด A ค่ะยกสองนิ้วล่างขึ้นปึ๊บหยิบนิ้วชี้วางไว้ที่นี่เลยเลื่อนมาจากนั้นเอานิ้วกลางวางไว้ที่ช่องที่สอง ได้แล้วคอร์ด A นั่นเองนะคะสี่คอร์ดนี้จะกลายเป็นเพลงปากว่างได้อย่างไรไปดูกันเลย นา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 เฮนานาเฮนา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 เฮนานาเฮ ชอบตรงเฮนี่แหละนะคะหลายคนบอกอยากเฮได้อยากเฮได้ต้องเล่นได้ก่อนนะคะเริ่มต้นเลยเราจะต้องทำการเล่น pattern ให้ได้ซึ่ง pattern ที่ Apple เลือกใช้จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลงขึ้นช้างขึ้นขึ้นช้าง ลงขึ้นช้างขึ้น ขึ้นช้างแบบนี้นั่นเองนะคะก็จะได้ pattern ของเพลงนี้แล้วนะคะเราจะทำแบบนี้หนึ่งรอบแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดตัวอย่างเช่นท่อน intro นะคะจะเป็นนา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 เฮใช่ไหมคะจะมีคอร์ด D นะคะเราจะลงขึ้นช้างขึ้นขึ้นช้างเปลี่ยนเป็น G แล้วก็เปลี่ยนเป็น A อ่านะคะลงขึ้นช้างขึ้นขึ้นช้างเปลี่ยนเป็น G ลงขึ้นช้างเปลี่ยนเป็น A ลงขึ้นช้าง Apple จับ A แบบนี้แต่เพื่อนๆจับ A แบบนี้ก็ได้ อ่าลองดูหนึ่งสองสามสี่นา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 เฮ นานาเฮ อ่านะคะลงขึ้นช้างขึ้นขึ้นช้างแล้วก็เปลี่ยนเป็นลงขึ้นช้างเปลี่ยนคอร์ดลงขึ้นช้างแบบนี้ก็จะได้ท่อน intro แล้วมาที่ท่อนร้องท่อนที่หนึ่งนะคะจับคอร์ด D เอาไว้เลยค่ะเราจะใช้เป็น pattern ลงขึ้นช้างขึ้นขึ้นช้างเหมือนเดิมแล้วเปลี่ยนคอร์ดค่ะแบบนี้นะคะ ไม่เบื่อได้ยังไง F sharp minor และตามด้วย G ลงขึ้นช้างขึ้นขึ้นช้าง A จะเธอพูดคุยและสบตาดี ผิวปากจะหำ F sharp minor ก็ไม่หายเงาปาก G นี่นา จากนั้นเป็น A ว่าจะขอกดเบอร์เธอนิดนึง D และ A จากนั้นเราก็จะเข้าท่อนก็ปากมันว่างแหมง่ายเหลือเกินนะคะจับคอร์ด D เอาไว้ค่ะ Apple จับ D แบบทาบเพื่อนๆจับ D แบบนี้ก็ได้ ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิด A G ลงขึ้นช้างขึ้นขึ้นช้างเป็น D ขึ้นช้างขึ้นอีกรอบหนึ่ง เกินไปเวลาที่เราไม่เจอ G จะเธอ เดี๋ยวจะเผลอไปยิ้มให้ใคร เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกท่อนหนึ่งก็เล่นเหมือนกันนะคะ เพราะชุดคอร์ดเดียวกันเลยกับท่อน verse ก็คือท่อนร้องท่อนที่หนึ่งนั่นเองนะคะ แหมอะไรมันจะง่ายขนาดนั้น pattern ลงขึ้นช้างขึ้น ขึ้นช้างแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเกิดใครช้างไม่ได้และลงขึ้นช้างขึ้นขึ้นช้างก็ไม่ได้ ดีดลงอย่างเดียวค่ะ ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้สี่ครั้งและเปลี่ยนคอร์ด คุณพระง่ายเกินนะคะ ดีดลงอย่างเดียวก็ได้ และที่เหลือเราไปเฮ นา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 เฮ นานาเฮอ่านะคะ ถ้าเป็นท่อน intro ง่ายสุดก็ดีด D ลงสี่ครั้ง G ลงสองครั้ง A ลงสองครั้ง โอ้เรียบร้อย แบบลงอย่างเดียว <laughs> อย่าซีเรียสเพลงนี้ปากมันว่างก็เลยต้องโทรมาบอกคิดถึงเธอนั่นไงนะจ๊ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเล่นเพลงนี้นะคะค่อยๆเล่นกันไปส่วนคอร์ดเพลงเดี๋ยวทำให้เลยคืนนี้จะไม่หลับไม่นอนจะปากว่างกันทั้งคืนโอเคป่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะเข้าไปกด subscribe กันใน YouTube ด้วยที่ youtube dot co dot th slash super apple show หรือทางแฟนเพจค่ะที่ facebook dot com slash fan apple show แล้วมาเล่นเพลงอื่นๆกันอีกเยอะเพราะทำไว้เป็นร้อยๆเพลงเลยดาวน์โหลดชีทเพลงได้ฟรีที่อัลบั้มรูปในแฟนเพจด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอโลฮา